เฮ้ยบักอะไรนี่ บักอะไรนี่เดี๋ยวเอ้ยบักอะไรนี่เมื่อกี้นี่ บักอะไรนี่เมื่อกี้นี่ ฮะ บักอะไรนี่เมื่อกี้นี่ เมื่อกี้จะสังหารได้อยู่แล้วอ่ะ หืม น็อกหนึ่ง
First blood.
น็อกหนึ่ง มาดิ
Triple kill.
อะไร นี่นี่เจอปืน ยู เอ็ม พี เอ้ยอ่ะ มาดิครับ ไม่กลัวใครอยู่แล้วนี้ออกไปฉันชอบปืน เอ็ม พี ห้า กับปืน ยู เอ็ม พี ผมเก็บเรียบสามตัวฮะ ได้โอกาสซ้ำศพ เรานะคะเราไม่ได้ไปซ้ำศพเขาก่อนนะตอนแรกเขาชนะเขาซ้ำศพพวกเราเฉยเลย เราต้องซ้ำกลับนะคะทุกคน โอ๊
First blood.
ย อืม
ช่วยด้วย Double kill.
โอ้โหแม่ง อู้ นอน ได้แค่อ่อนให้เฉยๆอะป่ะ ก็แค่อ่อนให้อะ อือ อือหือน้องไข่ไก่น้องไก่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  น้องไก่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  อุ้ย
Double kill. Triple kill.
นี่นี่เป็นไงอุ้ยมันสลับกันชนะป่ะวะเนี่ยสลับกันชนะได้เลยขนาดนี้ละก็ต้องใช่อะ โอ้โหนี่พันยาเฉยเลย ก็ไม่รู้ว่าเราไงเพราะจะผ่านมา เฮ้ยมันเล่นสไนอ่ะมันเล่นสไนก่อน โอ้ย โอ้โห อีกแล้วอ่ะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วได้ โอ้โหเทสไหนอ่ะ อือหือ อือหือ โอ๊ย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  โดนคนแรก
First blood.
น้องไก่ออกไปแล้ว น้องไก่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  น็อกน็อกไปดิ น็อกไปดิฮูฮูฮู
Triple kill.
งั้นงั้นงั้นเราตัดสินแล้วไม่ยอมหรอกครับผมโอ้โหเราตัดสินแบบนี้อีกแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยอ่ะ อือหือไก่อะครับโคตรไก่อะไก่จริงเลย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  จริงเลยจริงเลย จริงเลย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  ไก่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  อือหือคนนำเราไปแล้วนะคะ เอ็ม พี ไข่ไก่ ไม่เอาดีกว่าเล่นอย่างเงี้ยไม่เอาอุ้ยเจ็บ มันเป็นล่าเป็นพุ่มไม้ฉันเห็นเอ้ย โอ้ย
First blood.
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหดนะโหดนะ มันต้องชุบเพื่อนแน่เลยอะ อะไร มีอะไรมากไหม มีอะไรครับผม มาดิเชดโดอายะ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 หุย อือหืออาฮัม ฮ่าฮ่าชนะแล้วอาฮัม เป็นไงเป็นไงชนะแล้ว เอ็ม พี ไข่ดาว